I'm an angel with a shotgun, running till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
สวัสดีครับผม Best Gaming นะผมอันนี้ก็คือ Skyrim Special Edition นะ มาเดี๋ยวผมขอตัดไม้กันแป๊บหนึ่ง อย่างที่เห็นไปในปกคลิปกับชื่อเกมผมอันนี้ก็คือโหมดเอาชีวิตรอดนะผม โหมดนี้ก็จะออกแนวคล้ายๆเกม Minecraft หน่อยนะ <laughs> ก็คือมีเอ่อมีระบบตามนี้นะผม ก็คือมีหิว มีง่วงนะผม ง่วงนอนก็คือทำให้เราแบบว่า หมดพลังแบบนะเราต้องนอนอ่ะ เออ มันก็ง่วงมันก็ต้องนอนอยู่แล้วเพราะว่าเออ อีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือมันจะอันนี้ เวลาเราง่วงเนี่ยหน้าหน้าจอเรามันจะเบลอๆน่ะ มันจะมองแบบมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย เหมือนคนแบบเหมือนคนที่ง่วงจริงๆอ่ะโอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอหาที่ตั้งแคมป์ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้อมดอนกาดนะผมเป็นป้อมที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับเหล่าปีศาจนะผม ก็เหมือนกับเคียร์มอเฮนของ The Witcher อ่ะเออ แต่ป้อมนี้จะ อันเนี้ยเป็นป้อมนี้เอาไว้นักล่าแวมไพร์เว้ยแต่ว่ามันใหญ่อยู่นะคล้ายๆกับเคียร์มอเฮมน่ะ เคียร์มอเฮมของ Witcher สำนักหมาป่าของแกเล่าอ่ะเออ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน โอเค ไปนะทุกคนจะสังเกตเห็นตอนนี้ผมได้ชุดคืนละแล้วก็เท่กว่าเดิมเยอะเลย <laughs> เอาฉากไม่โหลดไอ้เหี้ยไปต่อไปต่อสวัสดีพี่ไปไปไปพวกเรา ขอหาที่ตั้งแคมป์ดีๆกันเนี่ยมันวิวสวยๆอ่ะ แต่วิวคงไม่สวยหรอกวันเนี้ย สภาพอากาศดูไม่ไอ้นี่เลย อืม เดี๋ยวผมก็ต้อง fast travel ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดโหมดเอาชีวิตรอดนะผม เพราะว่าถ้าเปิดไปแล้วเดี๋ยว มันจะ fast travel ไม่ได้ เออ นั่นแหละอย่างว่ามันคือการเอาชีวิตรอดอ่ะ มันจะ fast ได้ยังไงล่ะจริงไหมล่ะ เออ เดี๋ยวค่อยไปแนะนำกันอีกทีตอนที่อยู่ตรงเต็นท์เลยแล้วกันเนี่ย ผมจะอันนี้ให้ดูว่า
Yes?
โหมดนี้มีอะไรยังไงบ้างนะผม โอเค ขอหาที่ตั้งแคมป์ดีๆกัน วิวดีๆ วิวสวยๆ ถ้าไปแถวนี้แม่งหิมะลง ตรงไหนดีวะกู ตรงนี้ไหม มีแม่น้ำด้วย เห็นน้ำเห็นหมู่บ้าน ผมกลัวว่ามันจะมีอะไรบางอย่างแถวนี้วะ ไม่ได้เปิดแมปไง ตรงไหนดีวะ ขอเลือกก่อนนะทุกคน เอาแถวนี้ก็ได้ โอเค ผมจะฟาดมาสักตรงนี้แล้วกัน เหมือง โอเค โอเคครับผมตอนนี้ผมได้ที่ใหม่แล้วมาเดี๋ยว ก่อนอื่นก็มาดูโหมด เอาชีวิตรอดกันก่อนว่า มันยังไงอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้หน้ามันแบบอันนี้ละ หน้ามันเริ่มเบลอขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าอาการง่วงเริ่มขึ้นนะผมตรง หลอด stamina เราก็จะเป็นอันนี้ เป็นค่าความหิวนั่นเองอ่า โอเคส่วนหลอดค่าพลังเวทเนี่ยก็จะเป็นค่าความเหนื่อยนะผม <coughs> เดี๋ยวผมจะอันนี้ลอง อันนี้ดูนะผมจะลองถอดอันนี้ออกดู ถอดให้มันแบกของได้น้อยๆหน่อยเออเดี๋ยวจะให้ดูอะไร อ่ะเดี๋ยวรอตัวนะผมรอสักพักหนึ่ง ตัวมันจะขึ้นอันนี้ว่าอะไรก่อนโอ้ลืมปิดอันนี้ขอโทษขอโทษผม ใช้อันนี้เคลียร์แบบนั้นไป เออ ปิดยังวะ ปิดแล้วเหรอเออ อ่าโอเคตอนนี้เดินไปได้ละ สักพักหนึ่งนะผมไอ้หลอด stamina เรามันจะลดลงเองแบบลดลงเรื่อยๆเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึง ลดลดไหมลดไหมรอสักชั่วโมงหนึ่งอะ มันจะไหลลงเองเรื่อยๆเลย ลงไหมวะ ไม่ลงเหรอ อ่าอันนี้มันเตือนแล้วว่าเราแบกของเยอะเกินไปนะผม ทำให้เราวิ่งไม่ได้ สักพักหนึ่งแหละโอเคเดี๋ยวผมตั้งเต็นท์ก่อนเดี๋ยวก่อกองไฟก่อนแล้วกันมาอันดับแรกผมเป็น mod อันนี้ mod แคมป์ไฟนะผมก็จะใช้ตัวนี้นะเป็นการ ก่อกองไฟโอเค กดเปิดใช้ขึ้นมาเลย ตั้งแคมป์ไฟ ประมาณไหนดีวะ เอาที่เรานั่งแล้วมันนั่งแล้วตูดเราไม่ลอยอ่ะเออ ขอก่อนนะขอหาก่อนนะประมาณนี้ไหม นั่งแล้วจะลอยไหมเนี่ย <coughs> ลอยไม่ลอยไม่รู้ถ้าลอยค่อยว่ากันเดี๋ยวขอลอง นั่งดูซิ นั่งนั่งนั่ง เออนั่งลงไป ลอยว่ะทุกคนตูดลอยเดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย <laughs> ทำไม ทำลายกด ทำลายเดททอยไป ประมาณไหนดีข้างล่างก็ได้ตรงนี้ก็ได้เออ ใกล้ม้าเลยแล้วกันนะ ตั้งแคมป์ไฟ โอเคประมาณนี้แหละ ได้ไหมเนี่ยกูว่าลอยอีกแล้ว อ่ะถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย ประมาณนี้ อ่าตั้งไปเลยโอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะอันนี้ เอ่อตั้งเต็นท์ก่อนกางเต็นท์ กดตัว E ออกมาเลยยกเต็นท์ออกมา วางไว้ประมาณไหน อ่าระดับนี้ก็ได้โอเค วางเลยครับผม เรียบร้อยตอนนี้กางเต็นท์ไว้ หมาหมามานี่หมา อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะผม มาจาก ดี แอล ซี ดอนการ์ดโอเค รออยู่ตรงนี้ก่อน อ่ารอก่อนรอก่อน โอเค นั่งรอให้เรียบร้อยดีมากเก่งมาก <laughs> อ่ะยูสเลยผมมาผมจะก่อกองไฟละ ใช้ไม้ ปั๊บ อันนี้ไม้ที่ผมตัดมานะเดี๋ยวผมจะ สมมุติว่าทุกคนไม่ได้ตัดไม้มาผมตอนที่ผมเริ่มคลิปใช่ไหมกดแซดขึ้นมาผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่เออนี่ถูกต้อง นี่เราจะตัดไม้ตรงนี้นะผม ตัวนี้นะ ตัดไม้เลย ก่อนที่จะตัดไม้เนี่ยต้องมีขวานก่อนนะเออไม่มีขวานตัดไม้ไม่ได้นะโอเค อ่ะยุดใหม่ มาใช้ไม้ที่ตัดมา ได้มาสามอัน โอเค อ่ะวูด อ่ะจุดเลย กองกองไฟ ไฟเมจิกอ่ะใช้พลังเวทจุดไฟเอาโอเค มากูเข้าไปในเต็นท์กูละไอ้เหี้ย โอเค ตอนนี้กองไฟกองเล็กเล็กอ่ะเอาใหม่ ใหญ่ไหม ในแค่นี้เหรอเอ้ยมันต้องใหญ่กว่านี้สิ แค่นี้ดีกว่าโอเค อ่ะได้ขั้นหนึ่งเออนี่กองใหญ่ๆไปเลย อันนี้อยู่ได้หกชั่วโมงครับผมอันนี้อยู่ได้ประมาณสิบสองชั่วโมงทำอาหารได้ด้วย ผมจะลอง อันไหนดี อันนี้ก็ได้หกชั่วโมงดีกว่าลองดูดิเป็นไง อันนี้ก็ทำอาหารได้นี่หว่า เพิ่มไปอีกอันหนึ่ง โอ้กองใหญ่มาก โอเค <coughs> มีอาหารให้ทำนะผม พวกนี้เป็นเนื้อที่เอาไว้ย่าง ย่างตรงกองไฟอย่างเงี้ยมันดีกว่าเราไปทำในครัวนะเพราะว่า ถ้าทำในครัวมันต้องมีเกลือใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องใช้เกลือเลยเออย่างได้เลย อันนี้เนื้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปล่าสัตว์ก่อนว่ะตอนนี้ ล่าสัตว์กลางคืนนี่แหละกู เฟี้ยว ทุกคนจะสังเกตเห็นข้างล่างตรงอันนั้นอ่ะมันจะมีไอ้รูปเกล็ดหิมะขึ้นอ่ะเออมันคือค่าความหนาวนะผม ตอนนี้ตัวละครผมเริ่มง่วงแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ทุกอย่างกลับคืนก่อนไม่งั้นหนัก มา แบกน้ำหนักได้ห้าร้อยเหมือนเดิมแล้วโอเคกูลืมพอเก็บบ้านแล้วเนี่ย มาเจ้าหมาไปด้วยกัน ตามมา โอเค เดี๋ยวผมต้องล่าสัตว์ก่อนตอนนี้ จะทำอาหารให้ดูนะผม จริงๆต้องตกปลาด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้เอาเบ็ดตกปลามาด้วย <laughs> โคตรซวยเลย โอเคผมหา ทำเลกัน แถวนี้น่าจะมีกวางมีอะไรให้ล่าอยู่นะ เดี๋ยวใส่ตะเกียงก่อน สะดวกสบาย โอเค ไม่ต้องใช้ท็อต ล่าสัตว์ใช้ดาบเหล็กพอ ไม่ต้องใช้ดาบเงิน ดาบเงินเอาไว้จัดการกับปีศาจ มีหิ่งห้อยด้วย แถวนี้จะมีสัตว์ให้กูไหมเนี่ย ข้างบนมีอะไรเนี่ย โอ้รูปปั้นทารอส ว้าว โอ้ โอเค อุ้ย มีดาบด้วย โอเค ตัวละครเริ่มหนาวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอหาสัตว์กันนะตอนนี้ ล่าสัตว์กลางคืน มองยากชิบหายเลยอะ แล้วก็จะมีอีกมอดหนึ่งนะผมเป็น เอ่อเขาเรียก มันชื่อมอดอะไรวะ Hunterborn Hunterborn เออ Hunterborn Hunterborn เนี่ยมันจะ ยกระดับการล่าสัตว์ขึ้น เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เจอละ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ย กูใช้ผิด ไอ้เหี้ย กูจะกด เออ เอาออกกัน หมากู กัดหมากูเหรอ กัดหมากูเหรอ โจร โจรมา เฮ้ย ไอ้บัณฑิต เฮ้ย ไอ้เอ้ย ตีมัน ตีมัน เอ้ย เอ้ย ตาย ตายใส่โจร เอ้ย เอ้ย มันหิว มันหิว อุ้ย แม่งมี potion เอ้ย เอ้ย ตายดิ อืม เอ้ย โนเฮียอะไร ตาย ยังพูดอีกอะยังพูดอีกอะ ตายไอ้สัส โอ้หมากู เลือดเหลือแค่นั้น โอเค มาล่าสัตว์แต่ว่าเจอโจรเฉยเลยว่ะ เดี๋ยวผมคงต้องไปมอดสัตว์เพิ่มมาให้มันมีสัตว์เยอะ เยอะๆหน่อย แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ข้างหน้ามีอะไรวะเนี่ย หินนะอ๋อหินเฉยๆไม่มีอะไร โอเคโอเค มา กดเข้าไปเลย ตัวนี้ก็คือเป็นเก็บขึ้นนะผม ตัวนี้เป็นเปิดเมนูขึ้นมา อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ ส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็นการชำแหละ อ่ะชำแหละเลยแล้วกัน ผมจะเอาเนื้อ <coughs> แดกเนื้อเสือ <laughs> กินได้ไหมเนี่ย อ่า อันนี้ อ่า ตัวนี้ผมชำแหละเอาเนื้อนะ เห็นไหมมีดเนี่ย ชำแหละเอาเนื้อเลย โอเค เอาแค่เนื้อพอ ได้หมดละ น่ะนี่ไหม เนื้อ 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 ดูดิ อ่า มาละ นี่ เดี๋ยวลองเอาไปทำอาหารดู ไม่แน่ใจว่ามันให้เหี้ยอะไรบ้างนะ ว่ามันไม่ใช่เนื้อที่เอาไว้ กินได้อะ เออ ทำลายทิ้งไปเลย นี่ มีทำลายซากด้วย หาต่อ ผมต้องหากวาง กวาง กวางกับกวางหรือกระต่ายก็ได้ สองอย่างนี้กินได้ โอเคมีอะไรบ้าง มีอะไรนะมีหมีนอนตายเหรอนะ เออช่างมันเถอะเนื้อหมีก็ แล่ได้แต่ว่ากินไม่ได้เฮ้ยหมาป่า กูล่อแม่งเลยมา มาดิเออหมากูกัดโคตรแรงเลย กูคงไม่เอาเนื้อหมาไปแดกนะ <laughs> กูไม่ได้บ้าขนาดนั้น <laughs> โอเค เขาหากันเขาหากัน ตอนนี้มีกวางไหมเอ่ย หากวางก่อน หายากมากเลย แถวนี้ไม่ค่อยมีสัตว์ให้ล่าเลย ต้องเข้าป่าจริงๆว่ะแถวนี้มันมันไม่ใช่ป่าไงมัน ถ้าจะให้ดีอ่ะผมแนะนำนะให้ตั้งแคมป์แบบว่าแถวๆนี้ สัตว์มันจะเยอะมากชุกชุมเลยแถวเนี้ย ประมาณเนี้ย ตรงพื้นที่เขียวๆเนี่ย เออ สัตว์มันจะเยอะ แต่แถวนี้มันไม่ค่อยมีหรอก เนาะ แต่ก็ต้องหาแหละไป อาหารเรานะครับผม ตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย ไปดูดิ ตัวอะไรวะน่ะ ตัวเหี้ยอะไรน่ะ เฮ้ย มังกรเหรอ ไม่ใช่มั้ง เดี๋ยว กินน้ำก่อนดีกว่า ไม่เพิ่มเหี้ยอะไรเลย แต่ก็ไหลขึ้นมาอยู่ เจอยักษ์อยู่นะฮะ ตัวอะไรวะน่ะสวัสดียักษ์ เฮ้ยแมมมอสเออแมมมอสไปกินได้ใช่ใช่ แมมมอสเอางวงไปกินได้โอเคล่าแมมมอสเลยมา <laughs> เล่นสัตว์ใหญ่เลยมา <laughs> มันตัวใหญ่มากเลยมันจะตีกูทีเดียวกูตายไปเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแรง หิวกัน ตีตูด แม่งตัวเบลอเลยไอ้เหี้ยหิวหิวเออเออนี่แหละอาหารกูวันนี้กูจะเอาแมมมอสไปแดกเออตาย ล้มทั้งยืน เอาจมจมเดี๋ยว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 กูขอเอาเนื้อก่อน เอา นี่เนื้อแมมมอส ได้ละเอาเอาไหลไหล สงสัยมันไม่มีแอนิเมชันทำแหละหรือเปล่ามีไหม ไม่มีไม่มีโอเค ได้มาอย่างเดียวไหมวะทุกคน โอเค อย่างเดียวก็ได้ <laughs> หาไม่ค่อยได้แถวนี้ หิมะลงแล้วไอ้เหี้ยหนาวละ เติม potion ก่อน เฉียหิมะลงว่ะ หนาวแล้ว กลับไปเต็นท์ก่อน เต็นท์ตรงไหนวะ อุ้ยไกลมากเลย กูเดินมาไกลมากเลย อะไรแพงเพลงระทึก มีใครตามมาเชียร์แล้วเอ้ยไม่เอาไว้บวกเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสปินหนีเลยดีกว่า ไปหนีเลย ไม่บวกอ่ะ รอรอ stamina ขึ้นก่อน รีรีรีอย่างนี้เรื่อย ตามมาไหม มันยังตามอยู่นะรู้สึกว่า เสียงอะไรวะ เย้ยโอ้ยเหี้ย เออหมาบวกเองเลยเออ จัดการมันจัดการมัน ไปต่อโอเค กลับเต็นท์ก่อนตอนนี้กูหนาวละ กูว่าทำไมเพลงแม่งกระทึกขึ้นมาเฉยเลย มาได้แค่งงไงมอสมาแดก อิ่มไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> คุ้มไหมเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะผมเวลาตั้งแคมป์เนี่ย ผมแนะนำให้ตั้งแคมป์ที่มีจุดที่ให้เราตกปลาได้เพราะว่าเราจะได้เอาปลามาย่างได้นะผม โอเคไปต่อ ไป ปีนไป วิ่งไม่ค่อยออกอะหนาว ไกลชิบหายเลย ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยนี่ไงกวางไอ้เหี้ยปืนปืนหยิบปืนแล้วลูก ปืนกระสุนเหลือหกนัดเป็นกระสุนเงินยิงเข้าไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เพิ่งจะเจอกวางตัวแรก ตัวนี้อะไรอะแรดเหรอ กินได้ไหมเนี่ย ได้ไม่ได้ไม่รู้ ยิงแม่งเลยโอ้ยิงไม่เข้าเลยไอ้เหี้ย อือกระสุนเงินน่ะมันจะยิงเข้าได้ไงมันเป็นสัตว์มันไม่ใช่ปีศาจเอ้ย เอ้ยเอ้ย กูเอาแรดนี่แหละเอ้า น่าจะกินได้ เอ้ยเอ้ย เพิ่งเจอกวางโอ้ยไอ้เหี้ยกระเด็น ลุกขึ้นลุกขึ้น มา มามามา ตาย โอเค โอ้ยมีเนื้อกินได้ด้วย โอเคเนื้อแรดแดกได้ให้ผม ตะกี้กวางวิ่งไปนู่นน่ะแม่งเตลิดไปนู่นละ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย จะกัดกูไหมเนี่ยอย่านะ โอเคตื่นเต้นละ กวางไม่วิ่งไปนู่นแล้วอ่ะเอ้ยเจออยู่นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นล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 ะ ล่อแม่งเลยมากูล่อแม่งเลย น่าจะมีกระสุนอื่นผมมีแต่กระสุนเงินไง ผมเป็นนักล่าปีศาจไงผมพกพกแต่กระสุนเงิน แม่งเอ้ยไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยตามไม่ได้ละกลับเต็นท์ก่อน อ่ะเดี๋ยวเช็คอันนี้ อ่าตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่า ค่าต่างๆเรามันขึ้นสีแดงนะผม เพราะตอนนี้ผมเริ่มมีอาการหนาวนะผม เนาะ ก็จะอย่างนี้แหละ มันใกล้โซนหิมะก็จะมีหิมะตก โอเคกลับเต็นท์กัน มาย่างเนื้อกินกันดีกว่า มา use เลย เก็บเนื้อมาได้ดูดิ อ่านี่เนื้อแรดเมื่อกี้ป่ะใช่ไหม คาบมาเลย โอเค แล้วก็มีเนื้ออะไรอีกวะ เนื้อ นี่ งวงแมมมอสกินได้เหมือนกัน อ่ะได้มาแค่นี้แหละวันเนี้ย อ๋อนี่ <coughs> ผงอะไรวะเนี่ย อันนี้เนื้อเนื้อเสือ อ่ะคาบได้เหมือนกันเว้ย แต่กินแล้วไม่เพิ่มอะไรนะ โอเค ตอนนี้แคมป์ไฟผมยังมันยังแบบว่า skill มันยังไม่ได้ไงมันก็เลยไม่เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายนะผมเดี๋ยวกินกินข้าวก่อนแล้วกัน ไหนที่ย่างมาตะกี้นี่อยู่ไหนวะ ไหนวะ อันนี้เป็นอย่างหนึ่ง อ่ะกินเข้าไป โอเคเดี๋ยวเข้าเต็นท์นอนก่อนแล้วกัน วันนี้ เดี๋ยว แป๊บ ดับไฟกัน ถอดเลย มา นอนเลยผมสลีปไปเลย สักสิบชั่วโมงก็ได้เอาให้หิมะมันหยุดตกก่อน โอ้โหหิมะหยุดตกแต่ฝนตกแทนไอ้เหี้ย มาตอนนี้ก็เริ่มมีอาการหิวนะผม อ่าคุณตื่นขึ้นมารู้สึกดีนะผมแล้วก็ยังหมดแรงหมดแรงก็คือเราหิวข้าวนั่นเอง อ่ะกินเข้าไปอันนี้ไก่ที่ย่าง ทำมาโอเค มาประมาณนี้แล้วกันเนาะมอดนี้นะผม แล้วก็โหมด เอาชีวิตรอดนะ <laughs> สนุกดีผมว่า เป็นการยกระดับการใช้โหมดเอาชีวิตรอดของ ภาคนี้เลย มันดีมีแคมป์ไฟให้ตั้งแล้วก็มีเต็นท์ นะผม เดี๋ยวผมจะให้อันนี้ไปด้วยเป็นกระเป๋านะผมเป็น mod กระเป๋าเนาะแล้วก็ หลายๆ mod ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกัน mod ที่ใช้ร่วมกับ mod แคมป์ไฟนั่นเองโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละขอผมไปนี่กัน อ่าโอเค ขอไปเล่นก่อนแล้วกัน บรรยากาศตอนเช้าจริงๆมันควรจะสดใสกว่านี้นะถ้าฝนไม่ตกดีมัน จะสวยมากเลยจริงๆ <laughs> ฝนมันตกเฉยๆไงโอเคไปละบ๊ายบาย